สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าห้องของม.5/7 วิศวกะนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราจะได้เรียนม.5 ห้องนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็มาดูเพื่อนๆเราอีกรอบนึงกันเลย ก็คือคนที่หนึ่งในห้องตัวค่ะ
ครับ โบ๊ทครับ
คนที่สองค่ะ
โอครับโอครับ
เฮ้ย คนที่สามค่ะ
ปั้นครับ
เฮ้ย คนที่สี่
ธนพลครับ
เฮ้ย คนที่ห้า
ยอดโปรไฟ
โอ้โหแสนเท่ คนที่หกค่ะ คนที่เจ็ดค่ะ เร็วพูดชื่อ ชื่อพลอยค่ะตอนแล้วค่ะ คนที่แปดค่ะ บอกชื่อ
หืม
คนที่แปดบอกชื่อ มันเป็นวอล์กสุดท้ายของห้องเราแล้ว
ตอนนั้น
ที่จะได้เรียนห้องนี้
ชื่ออุ่นครับ
คนที่เก้าค่ะ
ชื่อแพรค่ะ
คนที่10ค่ะ
ไม้ค่ะ
11ค่ะ
มีค่ะ
คนที่13ค่ะ
ฮะอะไร
13ค่ะ
อะไร
วอล์กสุดท้ายของห้องเราที่จะได้เรียนห้องนี้
นี่เหรอ
แล้วไปนั่งเรียนห้องไหนอะ
12
ห้องปีเก่าแล้วไงอะไร
ฝั่งโน้นนี่หว่า อ่ะ บอกชื่อ
เกียงศักดิ์สมดีครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ววะ
กู12ไงเมื่อกี้
กินปะเนี่ยหมูกระทะ
12เหรอ คนที่13ค่ะ
ทำไม
ชื่ออะไร
ชื่อกับตัน
14ค่ะ
ชื่อบูม
15ค่ะ
ชื่อกรีนจ้า
16ค่ะ
ชื่อกายครับ
แล้วก็มีอีก2คนนะคะไปปริ้นงานอยู่ ซึ่งเราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเรา รักและห้องห่วงห้องนี้มากนะคะ ฝากถึงคนที่จะมาใช้ต่อนะคะ ก็ให้ดูแลห้องนี้ดีๆนะคะ รวมถึงตู้กับข้าวนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้มันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆเลย แล้วเราก็ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ เพื่อนๆหันมาเร็วเร็วๆจะจบบล็อกแล้ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย